62
ที่เขาให้ทานฟรีเนี่ยดีไหม
ดีจ้ะ
ฮะ
ดี
อืม คือมันช่วยเราได้มั้งอะไร
ช่วยได้หลายอย่าง
อืม
ช่วยประหยัดเงิน
ช่วยประหยัดกัน รู้สึกดีใจไหมครับที่ทางร้านเขาให้ฟรี
ดีใจ
อืม
ช่วยคนแก่
<laughs>
เอา ชา
อันนี้ก็คือผ่านเกณฑ์ก็คือได้ทานฟรี ครับผมโอเคครับ โอเค อืม
ตามชื่อเลยเนาะ รับอะไรดีจ๊ะ
M150ค่ะแก้วหนึ่งใส่โกโก้ได้ป่ะได้แล้วก็เอาสตรอเบอรี่โยเกิร์ตใส่ fruit salad ได้ไหม เหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละค่ะ
ก็คือ ถ้าเขาจะให้ก็คือว่าให้บริจาคทางนี้เลย
ใช่ค่ะเขาก็หย่อนตู้เองเพราะเขารู้ว่าทางเราแบบไปทำกินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทำบุญ ลายมือก็จริงใจไปหน่อยนะคะแบบไม่ทางการ <laughs> ลิงเขางูเนี่ย ประจำ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ร้าน มันประมาณ ค่ะก็เราคิดว่า ยังไงบ้างอะไรค่ะแล้วที่นะคะ ฟองก็ไม่ได้อะไร น้องก็ได้ อ่านเต็มที่ค่ะ อย่างผู้พิการนะคะก็ไม่มีได้เลยก็เลยว่า เนี่ย ต่อเลย ร้านนั่งอยู่เลขทางนะคะ ของ นี้ค่ะ เป็นน้ำมันได้ค่ะ ถ้าต่อเนี้ยค่ะต้องติดไปก็ ที่การ เลยค่ะ อย่างพอก็ ละค่ะ วันวัน แก้วันค่ะ เมนูเย็นค่ะ